สวัสดีค่ะ คลิปนี้โอพาเพื่อนๆมาแซ่บกันที่ร้าน Phed Phed Pop อาหารอร่อยมากค่ะ ส้มตำยำ ทุกอย่างคืออร่อยพรีเมียมสุดๆ จานนี้ยำมังคุดกะปิโหน่ากินสุดๆเลยใช่ไหมคะ อาหารของเขาทุกอย่างนะคะ มาจานโตและวัตถุดิบคือคุณภาพ เผ็ดเผ็ดมีหลายสาขานะคะ สาขาที่มากินวันนี้อยู่ที่ Public Market เป็นศูนย์รวมร้านอาหารอร่อยทั่วกรุงเทพ ตั้งอยู่ตรงทางเชื่อมระหว่างเซ็นทรัลชิดลมกับเอมบาสซี มีเมนูให้เลือกหลากหลายมาก สาขานี้เราต้องบริการตัวเองค่ะ แต่ที่นั่งก็สะดวกสบายนะคะ เมนูที่เห็นนี้ก็คือตำกุ้งสดนะคะ กุ้งเขาก็จะลวกมาแบบพอดีสุกเลย มากันสามคนสั่งอาหารมากินสามอย่าง แบ่งกันกินอุ้มอร่อยมาก มีผักมาเป็นเครื่องเคียงด้วยนะคะ ผักนี่ก็สดๆเลย ใครชอบกินขนมจีนจัดไปค่ะ มีจานรองใบตองให้สวยงาม ข้าวเหนียวนี่ก็คือห่อใบตองมาเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวเซ็นทรัลชิดลมหรือแอมบาสซีแล้วไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ Phed Phed Pop สวัสดีค่ะ